สวัสดีครับมาพบกับผม Elliottwave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะถึงคิวของคำอ่า นี่นะครับของการตอบคำถาม ของพี่สุภชัยนะครับบอกให้ผมอัปเดตนะครับตัวของชิบะให้หน่อยนะครับอันนี้ก็จะมาในกรณีศึกษานะครับมันเป็นตัวอย่างนะครับในการสอนการนับ wave ให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะตัวนี้ผมก็ไม่ได้อัปเดตมานานจริงๆนะ ชิบะครั้งสุดท้ายรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นานมากน่าจะเป็นเดือนอะใช่ไหมอ๋อนี่คลิปหนึ่งนี่ป่ะตรงนี้ คลิปล่าสุดเนี่ยผมบอกว่ามันจะกลับตัวนะครับต้องลองไปดูนะ มีคนดูน้อยมากนะครับเดือนหนึ่งที่แล้วผมบอกว่ามันอาจจะกลับตัวจากโซนนี้แล้วก็เด้งขึ้นก็เป็นได้เพราะว่าเหมือนมันอาจจะลงครบและลงจบแล้วอะไรประมาณนี้ต้องลองไปดูผมก็จำไม่ก็ได้ว่า มันก็เดือนหนึ่งแล้วอะบริบทมันตอนนั้นกราฟบอกอะไรมาผมก็วิเคราะห์ตามนั้นให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันต่อนะครับสำหรับตัวของชิบะนะครับว่าณวันนี้กราฟมันเป็นยังไงนะครับมีคนกดอะไรมาให้ผมเนี่ย นี่ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวแป๊บ <laughs> เออผมไปแชร์ไอเดียไว้เนี่ย ไม่รู้ใครไปคอมเมนต์หรืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูนะครับชิบะ ตัวนี้เคยเป็นเหรียญในฝันของหลายๆคนเลยนะครับสำหรับชิบะนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องอ่า fundamental นี่คือผมไม่ดูนะครับโครงสร้างพื้นฐานของเขานะผมจะไม่สนใจนะครับ โอเคนี่ตั้งแต่รอบที่แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วว่า มันอาจจะเกิดการกลับตัวจากตรงโซนนี้ขึ้นไปก็เป็นได้จริงๆลูปนี้นะครับมันนับได้สองแบบนะถ้าเกิดเราซูมในออกไปที่ภาพใหญ่กว่าตรงนี้จะเป็น x ที่หนึ่งนะครับและตรงนี้จริงๆแล้วเป็น missing นะครับเป็น A B C นะ A B แล้วก็จบ C แล้วก็ missing แล้วก็ตรงนี้มาเป็น A B C เป็นชุดที่สองนะครับแล้วก็จบ complete แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านระยะทางระยะเวลานะครับเหมาะสมสมส่วนกันเรียบร้อยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยผมมองว่ามันมันก็โอเคนะ มันก็เบรกเนี่ย เดี๋ยวผมขอทำสวยๆให้แล้วกัน break channeling เนี่ยออกไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องไปดูคลิปเก่าผมอาจจะเข้าใจเอาเฉพาะตรงนี้ก็ได้เนี่ย มันก็เบรกออกมาแล้วนะครับ ถ้าเราทำขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่สวยเนาะมันก็ประมาณนี้ เห็นไหม ที่ผมวาดไว้ให้อันนี้คือวาดไว้นานมากแล้วนะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับที่ที่ทำคลิปสุดท้ายของชิบะนะ ผมก็ได้บอกว่าเฮ้ยโอเคนะมันอาจจะเกิดการปรับจบนะจริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็น A B C ที่เป็นเกิดการ missing ใน time frame มันนะ แล้วตรงนี้เป็นเพียง x ที่หนึ่งนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น A B C นะ ตรงนี้คือมันมองได้สองรูปแบบ แต่ถ้าส่วนตัวผมมองว่าจบสองและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือตอนนี้กำลังจะทำอะไรทำ new cycle แต่การ new cycle ของเขาเนี่ยเขาจะมีบริบทของเขาต่างๆนานาคือเป็นการทดสอบตลาดบ้างอะไรอะไรบ้างและ นานานะครับต่างๆ นานาเนาะตรงนี้ถ้าเราดูจริงๆ ก็น่าจะลงมาในโซนประมาณสัก เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ of Fibo retracement นะครับ ก็ผมไม่ได้สนใจนะตรงนั้น เพราะว่ามัน มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากมาย แต่เขาถ้าตามทฤษฎีที่สอนมัน มันไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะต้องมาลงถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่า wave สองเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เกิดการพยุงราคาของ Market Maker ใน wave สองหรือการกดตัว กดราคานะครับทำราคานะครับ กดราคาเก็บของนะครับ เขาก็จะปล่อยให้มันหลุดไปเลย เพราะว่าเขาออกของบริบทของมันออกของแต่ wave ห้าไปแล้วเนาะก็ออกตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องมาหากินกับกราฟตัวนี้ต่อไปแล้วเข้าไปขายกราฟขายโปรเจกต์ถัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ได้ แต่ถ้าณตอนนี้กราฟมันถือว่ายังไม่ fail หนึ่งสีฟ้ากับสองสีฟ้าตรงนี้ ผมมองว่าจบแล้วนะครับ ที่เหลือนี่เตรียมขึ้น new cycle แบบนี้ได้เลย ตั้งแต่คลิปก่อนหน้าแล้วที่ผมให้ไปนะครับ ก็ต้องลองไปดูกันนะครับ ซึ่งในห้อง ไม่แน่ใจเออมีมีมีในห้องนักเรียน advance ผมก็ผมก็ วิเคราะห์ให้นะครับ ตัวนี้บอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการกลับตัวของกราฟจากราคาโซนแถวๆนี้เลยก็เป็นได้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่านะครับผมก็แค่เปิดมุมมองกราฟที่ผมวิเคราะห์ให้เท่านั้นเอง ตรงนี้ถ้าเกิดมอง สอง รูปแบบก็คือรูปแบบที่แรกตรงชุดนี้เป็น double นะครับ double zigzag นะครับ แต่มันมามี x อีกชุดหนึ่งแล้วก็เป็น triple zigzag หรืออาจจะจริง ๆ แล้วจบ wave สองตั้งแต่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็น new cycle ที่ทำการทดสอบตลาดและไม่ผ่านก็ปล่อยหลุดนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวถ้าเกิดว่ามองออกไปในภาพใหญ่เราอาจจะมองเป็นภาพ A B missing ตรงนี้แล้วก็เป็น X กับ A B missing มันก็ยังสมส่วนอยู่ถ้ามองจากตรงนี้นะครับ loop ของเขาก็พอๆกัน ก็จะประมาณนี้ ดังนั้นนะตรงนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไร ตรงนี้ไม่ทำ new low แล้วเห็นไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดตรงเส้นสีฟ้าๆเส้นนี้ ต่อไปตรงนี้ก็จะนับเป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งย่อสองแล้วก็เดี๋ยวขึ้นสามสี่ห้าต่อ ง่ายไหม ตอนนี้มุมมองฝั่งของขาขึ้นจะมากกว่าขาลงนะครับ แต่อย่าลืมนะว่า บี ที ซี อ่ะต้องไปดู บี ที ซี ผมด้วยนะครับ ผมให้ตาม บี ที ซี เป็น ไอ้ B of non สองใช่ไหม A B C X A ตอนนี้เราอยู่ใน loop B ตรงนี้ที่ผมมองว่าเป็น B แล้วเดี๋ยวลง C ต่อ ของ บี ที ซี นะ ดังนั้นผมก็เลยมองว่านี่นะครับ ไปดู บี ที ซี ผมตั้งแต่รอบนี้นะ ผมยังมองว่า บี ที ซี ยังลงต่อได้อยู่นะ ดังนั้นนะผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันจะสวยยังไงก็ช่าง ถ้า บี ที ซี มันยังลงไม่จบแล้วมันลงต่อได้เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องไป fix ว่าหนึ่ง สองจะต้องห้ามหลุดฐานของหนึ่งเสมอแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ มันหลุดได้นะ เราต้องศึกษาเยอะนะฮะไปอ่านดูดีๆ มันจะมีบริบทที่เกิดการทำตลาดแบบว่าทดสอบตลาดพอทดสอบตลาดเสร็จปุ๊บแรงขายมันยังเยอะอยู่เขาก็จะปล่อยให้ขาย ขายจนหลุดฐานของ wave หนึ่งเห็นไหมตรงนี้ก็เหมือนกันบางทีมันก็จะเป็นการทำตลาดใหม่ เพราะอย่างที่ได้ดูไปดูคลิปล่าสุดก็ได้ผมบอกได้ได้บอกบริสุทธิ์ไปบริบทไปแล้วนะว่า การเนี่ยครับ ดูคลิปนี้นะ ว่ากราฟมันมีหนังหลายม้วน แต่ละม้วนมันเป็นยังไงถึงจะได้บอกมันก็จะบอกว่า หมายถึงว่ากราฟเนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นน่ะมันไม่จำเป็นต้องลงมาเป็น A B C แล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลย มันจะมี รอบเล็กรอบใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็บางทีรอบเล็กๆแล้วก็หลุดก็มี ทั้งหมดนี่ก็คือการทดสอบตลาดรอบเล็กรอบย่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวมีรอบกลางๆหรือเปล่าแล้วค่อยขึ้นอย่างเงี้ย มันหลากหลายรูปแบบมากนะครับสำหรับกราฟนะดังนั้นเราก็ไม่ต้องไป fix มันถ้าตรงนี้ให้ผมนับก็ได้ หนึ่ง A B C ได้แฟตแล้วตอนตอนนี้ก็เหมือนจะเบรกเบาๆเห็นไหมตามการลงมา retest อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยย่อสอง เดี๋ยวขึ้นสามก็น่าจะสักประมาณนี้ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ก็น่าจะเด้งๆขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นสีฟ้าเส้นนี้ก็ ยังลุ้นให้ขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ดังนั้นก็ไม่มีความที่จะไปกังวลอะไรสำหรับ เรียกว่าอะไรชิบะนะครับ เพราะว่า เนี่ยถ้ามาดูตรงนี้อย่างเดียวนะ zoom in เข้ามาเห็นไหมครับ เราก็จะชัดเจนไหนไหมง่ายไหม หนึ่งสองสามสี่ย่อลึกหนึ่งสองเป็นแฟตสามสี่เป็นซิกแซกบริบทของการ alternation เข้าหมดเลยนะครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม สอง นะครับ ตรงนี้เป็น เอ็ม สาม สาม เอ็กซ์ super ด้วยมั้งเนี่ย แท่ง up ชิบหายเลยเนี่ยแล้วก็ เอ็ม สี่ นะครับ แล้วก็มี เอ็ม ห้า ตัวนี้จบห้า segment นะครับเป็นโมน up ห้า segment ตรงนี้ก็ลงมาเป็นอะไรครับ A B แล้วก็ลง C ต่อเห็นไหม เนี่ยเป็น flat ไง แฟตบริบทข้างในเขาคืออะไรก็ A B C A B C ตรงนี้มันห้า segment มันเป็น direction ได้ก็น่าจะเป็น A B C X A B C ลงมาเห็นไหมครับ ก็จบในรูปแบบของ flat นะครับ แต่ตรงนี้หากว่าเนี่ยตรงนี้ก็เป็น direction อีกแล้วตรงนี้ก็เป็น A B C แล้วเดี๋ยวเราเราลองตาม X loop นี้แล้วก็ตาม A B C off non ชุดที่สองต่อได้เห็นไหมแต่อะไรที่ยังไม่หลุด channel ตรงนี้ก็เล่นต่อไปครับขึ้น wave สามได้ แต่จริงๆถ้าบริบทของ wave สามเนี่ยจะเป็นสามที่ ที่แบบไม่น่าอายหน่อยมันควรจะขึ้น เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะความแรงของมันถ้าหากจะเป็นซูเปอร์ สาม เอ็กซ์ ในรูปแบบของการเป็นโพลีพอสิบห้า segment พอจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม หนึ่งสองสามมันควรจะชันปึ้งขึ้นไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดี อนุโลมได้สักเจ็ดแปดสิบ นะครับ องศา Angle Degree นะ ตรงนี้ก็ลงมาเป็น A B C ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ ย่อสองกำลังจะขึ้น wave wave สามแต่ถ้าหากว่าตรงเนี้ย บางทีอาจจะเป็น sub of อะไรสักอย่างก็ได้ที่ยังไม่จบ อาจจะเป็นอะไรครับ เป็นพวก running x หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวมาเจอเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น double A B C หรือเปล่า หรือจะเป็น triple ก็ยังเป็นได้ก็คือเป็น A นะครับ B C ชุดที่หนึ่งแล้วเป็น X นะครับ ตรงนี้เขาอยากเรียกว่า running X นะ แล้วก็มี A B C D E อย่างนี้ก็ได้ นะ เพื่อที่จะจริงๆแล้วตรงนี้เพิ่งที่จะมาจบสองจริงๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่สอง และตรงนี้รูปแบบนี้คือ bullish มากนะครับ ขึ้นสูงมากนะแต่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น A B C จบตรงนี้ได้เลยนะครับ จบสอง หนึ่ง สอง เตรียมขึ้นสาม หรือถ้าเกิดเป็น running x แล้วก็มี A B C ชุดหนึ่งแล้วค่อยขึ้น เห็นไหม อืมคล้ายๆ running พวก running variation นะครับ มันจะมีหลายรูปแบบ มี irregular variation มี running variation มี running x นะครับ มีพวก last x wave ด้วย เป็นเนี่ย เป็น running ไม่พอต้องมาเป็น last อีกด้วย เพราะว่ามันมี สอง ชุดขึ้นไป อย่างนี้ถึง สาม ชุดก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับชิบะตราบใดที่ยังไม่ตรงนี้ก็ลงมา retest พอดีเนี่ยรอดูว่าจะเด้งได้หรือเปล่านะตราบใดที่ราคายังไม่หลุดโซนนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือว่าตรงนี้สีฟ้าเนี่ยจบไปแล้วแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ เป็นหนึ่งย่อ A B C นะครับ เป็นสองนะครับ ตรงนี้เป็น A B C ตรงนี้กำลังจะขึ้น สาม เอ็กซ์ จะขึ้นได้ไม่ได้ก็เนี่ยครับ ตามบริบทภายในก็สืบขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าวกกลับลงมาแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะ fail นะครับ ทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้อาจจะไม่แบบว่าเขาเรียกว่าไงจริงๆมันครบ loop ไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมองได้ออกมาในรูปแบบที่อาจจะไม่ค่อยมีความ perfect เท่าไหร่ก็เป็นได้นะ หรืออาจจะเป็น A B C D E หรือเปล่า คล้ายๆเป็นพวกอ่า expanding triangle สามเหลี่ยมปากเปิดคางหมูแบบนี้ไหม ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วเด้งกลับขึ้นไปหลอกให้เราขายของอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้อย่ามามองภาพเล็กเยอะ มันจะสับสนมากนะถ้าสำหรับคนที่หาจุดขาดทุนไม่เจอหรือว่ายังประสบการณ์น้อยอยู่นะครับ ก็มองแค่นี้ก็พอ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนึ่งสองจริงก็ควรจะไม่หลุดตรงนี้ ที่เหลือคุณก็ไปคำนวณ position size เอาว่าคุณจะใส่เท่าไหร่ อืมถ้าเกิดว่ามันลงมาอีกรอบนึงแล้วมันหลุดตรงเนี้ยแสดงว่าทั้งหมด loop เนี้ยเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อลงต่อก็คือเป็นการเล่นรอบเล็กๆครบห้า segment จริงแต่แรงขายเยอะเกินไปมันก็หลุดเนาะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีรอบเล็กๆต่อแล้วก็ลงนี้ก็ได้เห็นไหมเยอะแยะมากมายนะครับหนังหลายม้วนนะ แต่ถ้าพูดถึงนะตอนนี้การเป็น direction ของเขาถือว่า perfect หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C เห็นไหมครับ เป็นแฟลตแล้วกำลังจะขึ้น wave สามแต่ไม่รู้จะ X หรือเปล่า อันนี้ต้องไปหาคำตอบกันเองแต่ถ้า บี ที ซี มันยังทุบต่อได้อะตรงเนี้ยการ retest ของเขาครั้งนี้จริงๆควรจะเป็น retest แล้วไปต่อนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถ retest แล้วไปต่อได้ก็ต้องเผื่อมุมมองเผื่อ บี ที ซี ด้วยมันอาจจะหลุดเลย ทั้งหมดตรงนี้ก็อาจจะเป็นการจบรอบแบบ fail fail อืมนึกออกปะก็จะประมาณนี้สำหรับชิบะ โอเคนะ ยังไงก็ลองไปตามกันดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ให้หรือเปล่านะ ตั้งแต่รอบที่แล้วผมให้เขาตั้งแต่โซนนี้แล้วมั้งผมบอกว่ามันน่าจะกลับตัวแล้วนานแล้วอ่ะต้องไปลองดูคลิปย้อนหลังผมเอาครับ ถ้าเข้าตั้งแต่โซนนั้นก็น่าจะได้กำไรเยอะแล้ว แล้วก็มีในห้องที่ผมช่วยน้องทำอยู่ผมบอกว่าให้เข้าตรงนี้นะครับ นานมากอ่ะ ถ้าใครเข้าตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ตอนนี้ก็มาจนถึงเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง หนึ่งกว่าๆก็น่าจะแบบได้กำไรเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ต้องปล่อยไปนะครับเพราะว่ามันมันมันอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เจ้าจี้เจ้ากรรมกับมันเยอะนึกออกปะถ้าเกิดเราไปเจ้าจี้เจ้ากรรมกับมันเยอะนะครับ ผมมองว่าการที่เราจะไปเทรดให้มันมีความสุขมันมันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะสับสนนะครับในการ เอ่อ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ จะเปิดให้ดูนะเดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้ <coughs> เออ โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดให้ดูนะครับนี่คือห้องที่เป็นนักเรียน advance ผมนะ ก็มีมุมมองกราฟผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้ไปตั้งนานแล้วนะไอชิบะชิบะนี่ไง เห็นไหม ตั้งแต่ราคาอยู่โซนเนี้ยครับ บอกว่ามันน่าจะเด้งนะดูนะว่าโซนเนี้ยน่าเด้งออกนะน่าจะเด้งไปแถวหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะมาทดสอบ high เดิมตรงนี้ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเหมือนฟอร์มตัวถ้าเกิดกลับไปทดสอบตรงนี้ได้ก็สวยอะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรคืออยากจะมาบอกว่า ผมทำไว้ตลอดนะครับให้ให้ให้นักเรียนผมเสมอนะครับแต่ว่า <coughs> มันก็ถ้าไม่มีหลักฐานก็จะหาว่าโม้ไปเรื่อยใช่ปะล่ะ ก็ต้องปล่อยไปครับก็แล้วแต่คนจะมองนะครับกราฟผมก็ทำมาเยอะนะครับ ก็เป็นห้องมุมมองส่วนตัวที่ เอาไว้คุยกับนักเรียนนะครับก็จะประมาณนี้ สำหรับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรคือจะมาบอกว่าจริงๆแล้วชิบะเนี่ยอัปเดตให้ไปนานแล้วนะครับ ถ้าเกิดตามตั้งแต่แรกก็มีเงินมีทองกันไปแล้วนะครับแต่ซื้อล้านหนึ่งก็อาจจะได้มาเป็นล้านแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> ก็บอกให้เข้าตั้งแต่โซนนี้แล้วไง ใช่ไหมครับดังนั้นก็แล้วแต่ครับหลังจากนี้ไปก็ลองดูถ้าตรงนี้มันจบจริงก็ เอฟ สาม เอ็กซ์ ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระวังนะ บี ที ซี อาจจะทำให้มัน false break ได้นะครับตรงนี้อาจจะเป็น false break อะไรของเขาสักอย่างแล้วก็จบเลยอะไรเงี้ยรูดจบได้นะครับระวังตรงนั้นเนาะก็จากประมาณนี้สำหรับชิบะหากคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือมองว่ามันแบบว่ายังไง มองแล้วมีความรู้มีอะไรเงี้ยแบบว่าอยากจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมบ้างก็ได้นะครับนะแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ถามกันได้ถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ ลองไปหาหนังสือมาอ่านลองดูว่าจริงๆแล้ว Elliott Wave เนี่ยมันไม่ได้นับแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็จบนะการลงไม่ใช่เป็นแค่ A B C อย่างนี้นะถ้ามันง่ายขนาดนั้นอ่ะ ใครๆก็ทำเงินได้ครับหลับตาดูเอาก็ได้ใช่ไหมล่ะ มันมันง่ายเกินไปครับจริงๆทฤษฎีมันเยอะมากหลากหลายมากแต่ละ scale degree ที่เราต้องจำแต่ละบริบทของ logic ต่างๆนานาเนี่ยมันเยอะนะครับเราจำเป็นต้องจะมี คนที่รู้เรื่องอ่ะมาสอนเรามันก็จะได้ทางลัดเพิ่มขึ้นนะครับผมผมก็ไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องมาลงกับผมนะไปหาเรียนกับใครก็ช่างนะครับไปเรียนใครก็ได้อะแต่อยากให้ไปหาคนที่เขาเทรดจริงที่เขาเล่นจริงครับมันจะดีกว่าการที่เป็นคนที่แบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาขายตำราอย่างเดียวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำถ้าเป็นไม่ได้เมืองไทยผมก็แนะนำลุงฉลกนะเพราะว่าผมก็เป็นลูกศิษย์ห่างๆของแกอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพื่อนผมโรงเรียนเขา แล้วก็เอามาสอนผมอีกทีหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมมีอาจารย์หลายคนหลายคนนะครับหลายท่าน ไม่ได้มีแค่อาจารย์ท่านเดียวแล้วก็ศึกษามาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ ก็นั่นแหละครับ รอดูต่อไปนะครับสำหรับชิบะก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าหากเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านที่อยากเรียนรู้สำหรับการสืบคลื่นต่างๆนานาการวางมุมมองเปิดมุมมองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เทรดเฮงๆแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ จบไปดี